อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นวันเสาร์ที่ เจ็ด มกรานะ โอเค เดี๋ยวเราเอ่อมาอัปเดตหุ้นปตทนิดหน่อยนะครับ พอดี เอ่อ <coughs> มันมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงในวันศุกร์ นะครับ ก็ วันศุกร์เนี่ยเอ่อเมื่อวันพฤหัสเนี่ยนะครับที่ห้าเนี่ยมันเป็น high one นะครับ ที่ผมบอกว่ามัน อาจจะมี bull น่าจะมี reversal ในวันพฤหัสนะครับ มันก็มี reversal จริงๆนะครับ น่าจะที่ลงมาเป็น sell climax ใน type bull channel นะครับ เพียงแต่ว่า บาร์เนี่ยมันเล็ก นะครับ บาร์เนี่ยมันเล็กนิดนึงนะ มันก็ ผมผมก็ยังตอนแรกผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็น high one แล้ว fail แล้วลงมาเป็น high two นะครับ แต่ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ย ผมก็ เสี่ยงซื้อนะครับที่ สามสิบสอง บาท ห้าสิบนะครับ ก็ high ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า ถ้า break high ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะซื้อ ได้ที่ สามสิบสอง บาท ห้าสิบ ตังค์ นะครับ แล้วก็ stop เนี่ยจะต้องอยู่ ข้างล่างเลยนะครับ ประเด็นคือ bull ที่ buy เหนือบาร์ของวันที่ ยี่สิบหกนี่นะครับ ยี่สิบหก คือวันจันทร์ ที่แล้วนะเขา exit ที่ หนึ่ง เท่าของ risk เนี่ยไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาซื้อเหนือ high นี้แล้วเขาตั้ง stop ไว้ใกล้สุดคือ stop ตัวนี้นะครับ เขาจะ exit ที่ตรงเนี้ยสามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า ซึ่งเขา exit ไปแล้ว นะครับ ก็ ซึ่งมันก็เป็น start of sell climax leg leg ล่าสุดเนี่ยที่ลงมานะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าอันเนี้ยมันจะขึ้นไป จริงๆ odds เนี่ยยังมันยัง favor อีก leg หนึ่งขึ้นไป แต่เวลามันขึ้นไปมันอาจจะ ไม่ได้ขึ้นไปรวดเดียวเลยนะครับ มันอาจจะ มี สองสาม อย่างที่จะเกิดขึ้นคือ high one เนี่ย fail แล้วก็ลงมาทำอีก leg หนึ่ง นะครับ ถ้า leg เนี้ย ขึ้นมาอีกทีก็จะเป็น high two นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย มันก็จะเป็น wedge นะครับ โดยที่ตัวนี้เป็น leg ที่หนึ่ง นะครับ leg ที่ สอง แล้วก็ลงมา อีก leg หนึ่ง ถ้ามี bull bar close ใกล้ high เหมือนเหมือนวันพฤหัสเนี่ย ก็จะเป็น buy setup สำหรับ high two นะครับ high two ก็จะมีโอกาส success เพราะเป็น second entry นะครับ ก็อาจจะขึ้นไปได้ ทีนี้ในกรณีถ้า high two เนี้ย fail คือขึ้นมา แถวแถว high ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าวันจันทร์เนี่ยมันจะยังไงต่อเนี่ยมันจะลงต่อหรือว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่า วันที่ปิดเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันก็ปิดไม่ได้ดีมากนะครับ คือจริงๆถ้ามันดีเนี่ยมันต้องปิดที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ คือเป็นบาร์ใหญ่ขึ้นแล้วก็ปิดที่ high นะครับ ก็จะดีมาก อันนี้มันปิดที่กึ่งกลางบาร์ก็ ก็ก็ห้าสิบห้าสิบนะถ้าถามผมว่ามันจะขึ้นไปเลย บางทีมันก็อาจจะ ขึ้นไปแล้วก็ไป stall แถวๆนี้ไป stall ก็คือ ไปหยุดนะครับ ไม่ไปต่อนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่ม sideway นะครับ มันก็จะมี สอง อย่างคือ ค่อยลงมาทำ high two หรือไม่งั้นก็ลงมาทำ higher low ตรงนี้คือ low สูงกว่า low นี้ก็จะเป็น triangle นะครับ ในตลาดที่ มันมี tight bull channel ตามด้วย tight bear channel แบบนี้ บางทีมันก็จะ มันก็จะเกิดเป็น triangle ขึ้นด้านบน ซึ่ง triangle เนี้ย ก็ odds ก็ยัง favor break ขึ้นนะครับ ไปที่เหนือ high ไป test high ตัวนี้ ซึ่งการ test high ตัวเนี้ยถ้า test แล้ว fail มันก็จะเป็น หนึ่ง leg pullback สอง leg แล้วก็จบแล้วก็กลับลงมาได้นะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะเบรกขึ้นไป แต่ว่า odds เนี่ยยังไม่ไม่ favor การเบรกขึ้นไปนะครับ ผมยังคิดว่ามันขึ้นไป อาจจะ fail แต่ว่ามันก็ไม่แน่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นมันก็ตอนแรกผมก็ยังคิดว่าอาจจะเป็น high two นะครับ แต่ถามว่าแล้วทำไมผมถึงซื้อนะ ก็ผมก็ เสี่ยงดูนะครับ เพราะว่าผมซื้อตรงนี้ผมก็ต้องตั้ง stop ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ ที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ ตังค์นี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้า มัน fail แล้วมันลงอย่างรวดเร็วลงมานะครับ มากิน stop เลยเนี่ย อันเนี้ยก็แสดงว่า leg เนี้ยมันเป็น strong bear นะครับ นะครับ ถ้ามันไม่มีอีก leg หนึ่งขึ้นไปนะ แสดงว่าอันเนี้ยมันเป็นการ short เอ่อเขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับจะเป็น one leg trap ของ bull เลยอะซึ่ง ก็เกิดขึ้นได้นะครับใน strong bear trend นะครับ แล้วก็มันก็สามารถที่จะกลับลงมาได้เลย ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า โดย channel มัน tight มากแบบนี้ ผมยังคิดว่ามีโอกาสที่มันจะทำ higher low นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีก leg หนึ่ง นะครับ เราต้องมาตามดูกันนะ ซึ่งมันอาจจะลงมาทำ high two ก็แปลว่าอาจจะลงมาต่ำกว่าราคาที่ผมซื้อก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ขึ้นไปเลยก็มีนะ เพราะว่าผมซื้อเสร็จผมไม่รู้หรอกว่าวันนี้มันจะขึ้นไปปิด ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ยิ่งถ้าวันนี้มันขึ้นไปปิดที่ สามสิบสาม เลย สมมุติวันศุกร์มันขึ้นไปปิดที่ สามสิบสาม เลยเป็นบาร์ใหญ่ขึ้นมาเลยเนี่ย มันก็มัน odds มันก็ favor ขึ้นมา second leg เลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันปิดแบบนี้ไม่ได้ดีมากนะ มันเป็นไปได้ที่วัน วันจันทร์เนี่ยมันจะลงลงลงมานะครับ แต่ถ้ามันลงมาเลย มันก็จะมีบาร์ของวันศุกร์เนี่ยเป็น sell signal bar ซึ่งเป็น bull bar ก็จะเป็น weak sell setup นะครับ การลงมาก็ odds ก็ favor ข้างล่างมี buyer มากกว่า seller นะก็แปลว่าอาจจะมี bull เนี่ยที่ bet โดยการ buy ที่หลุด low ที่ สามสิบสอง บาทลงมา ก็จะมี bull ดักซื้ออยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราเราต้องตามดูกันนะ อย่างที่ผมบอกมาเสมอนะครับ ก็ Leg เนี้ย tight มันยัง channel มันยัง tight อยู่นะครับ ผมยังคิดว่ามันอาจจะขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาเป็น คือพูดง่ายๆคืออาจจะต้อง form trading range ข้างล่าง โดยที่วันก่อนผมพูดไว้ว่า bear trend line ข้างบนเนี้ยสองเส้นเนี้ยมันเป็น magnet ซึ่งมันก็มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ มันมันอาจจะกลับขึ้นไปนะครับ มันอาจจะกลับขึ้นไปได้นะครับ ก็ถ้ามันยิ่งขึ้นไปสูงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ดู leg เนี่ยมัน strong strong ก็ไม่แน่นะครับ ว่าอันนี้อาจจะเป็นชุดกลับตัวแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่า odds ยัง favor sideways อยู่นะครับ ยังไม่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 เบรกขึ้นไปเลยล่ะด้วย leg ตัวเนี้ยนะผมคิดว่ายังยังยังต้อง form เอ่อ trading range โซนเนี้ยอยู่ระยะหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีขึ้นมีลงมีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แปลกนะ ไม่แปลกผมบอกไว้ก่อนนะครับเอ่อระยะที่ผมวัด leg one เท่ากับ leg two นะครับ โดยที่อันนี้เป็น leg one นะครับ leg one อ่าอันนี้ leg one เนาะ leg one ลงมาถึงเนี้ยเป็น leg หนึ่งนะครับ แล้วก็มานับอันนี้เป็น leg two นะครับ ผมวัดระยะ leg one เท่ากับ leg two เนี่ยลงไปแถวแถว สามสิบจุดสองห้านะครับอ่าซึ่งวัดระยะ fail double bottom ตรงนี้ลงมาได้ สามสิบจุดห้า ซึ่งถึงแล้ว คือระยะตัวนี้มันก็ไม่ไกลนะนะไม่ไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องถึงตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ามันการวัด leg one เท่ากับ leg two มัน approximate อยู่แล้วมันโดยประมาณไม่ได้ว่าต้องเป๊ะๆนะครับนั้นอันนี้อาจจะเป็นระยะที่ถึงแล้วก็ได้ โดยเฉพาะมันอยู่เหนือ low ของวันที่ ยี่สิบเก้า October ปี สองพันยี่สิบ ด้วยเนี่ย ผมถือว่าค่อนข้างดีนะ ถ้าถามผมผมว่ามันก็เป็นเอ่อถ้ามันจะกลับตัวจากตรงนี้เลยมันก็ดีอะนะครับ ก็ context มันก็อาจจะลงมาทำ high low แล้วก็เป็น high low major trend reversal ก็ได้นะอืมนะอาจจะ sideway sideway อยู่แถวๆนี้ ไม่แน่นะ มันอาจจะ form เป็น triangle ใหญ่ตรงนี้ก็ได้นะค่อยเบรกขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาตามดูกันอ่ะ เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปมันมันตลาดมันจะบอกอะไรเพิ่มขึ้นนะ มี formation แต่ตอนเนี้ยผมก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบว่ามันจะขึ้นไป second leg เลย หรือว่าเออจะลงมาทำเป็น high two นะครับ ยังมีโอกาสที่ลงมาทำ high two อยู่นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสำหรับคนที่เข้าแล้วเหมือนผมนะครับ ก็ก็ลุ้นกันเนาะว่ามันอาจจะขึ้นไปเลยได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมยังคิดว่ามันน่าจะ sideway นะ พูดจริงๆ น่าจะไม่ง่าย เพราะว่าสองบาร์เนี้ยมัน strong อยู่ โดยที่บาร์เนี้ยมัน gap down แล้วก็เอ่อ อันเนี้ยมันแค่ขึ้นไปปิด gap ตรงเนี้ยเท่านั้นเองนะ gap ที่เปิดไว้เนี้ย ซึ่งก็เป็นปกติที่มันขึ้นไปปิด gap นะมันแล้วค่อยลงมาใหม่ นะครับ ก็เราดูจากบาร์ที่มันไม่ได้ strong มากนะครับ เราก็จะเห็นว่า ยังมีโอกาสที่จะ ลงมาได้อยู่นะครับ ก็ เนาะ odds มันก็ยัง favor second leg down แต่ว่าพอมันลงมา second leg down มันก็จะกลับตัวขึ้นไปทำ leg ข้างบนอีก leg หนึ่ง พูดง่ายๆคืออันนี้มันก็สอง leg นะ อันนี้หนึ่ง pull back แล้วก็ leg ที่สองอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ odds มันยัง favor มี high two ถ้ามี high two เกิดมันไม่ขึ้นเลยมันลงมาทำ high two อีกรอบผมก็จะซื้อใหม่ เพราะว่าผมซื้อไปครึ่งเดียวกับที่ผมตั้งใจจะซื้อนะ ตรงเนี้ย แล้วผมก็ซื้อมาแรกก่อนข้างบนนะครับ แล้วเผื่อมันลงมาข้างล่าง แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปเลย ผมจะไม่ตามนะครับ ก็แปลว่าผมอาจจะได้ออเดอร์แค่ครึ่งเดียวกับที่ผมตั้งใจก็ช่างมัน เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ โอเคเนาะสำหรับปตทวันนี้นะ ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไรมาก ก็ยังต้องดูกันต่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ